คนสมัยเก่าถือว่า เมื่อคนเจ็บใกล้จะดับจิต ญาติญาติจะต้องบอกทางสวรรค์ให้ ผู้ที่จะบอกทางนั้น ถ้าเป็นพระก็ยิ่งดี คอยเตือนสติไม่ให้คนใกล้ตาย หลงทำการกิริยาอุบายนี้ ชอบด้วยเหตุผลของชาวพุทธนัก เมื่อจิตของผู้ตายหน่วงเอากุศลคือความดีเป็นแนวทางแล้วไซร้ สุคติคือทางไปดีย่อมอยู่ในฐานะ ที่จะมีได้อย่างไม่ต้องสงสัย คำบอกทางสวรรค์ ส่วนมากจะใช้อาระหังหรือพุทโธเป็นพื้น บางครั้งผู้บอกทางที่ฉลาดก็มักชวนคุยถึงบุญกุศลครั้งสำคัญสำคัญ ที่ผู้จะตายเคยได้ทำไว้เพื่อให้จิตเกิดปลื้มปิติในบุญกุศลนั้น ทั้งนี้ก็แล้วแต่ว่าผู้ที่จะตายนั้นเคยทำกรรมชนิดไหนไว้มากน้อยเท่าไหร่ ถ้าทำแต่กุศลกรรมเป็นประจำ จิตก็น้อมไปทางบุญได้ง่าย แต่ถ้าผู้ตายมีปกติทำแต่บาปกรรมเป็นปกตินิสัยอยู่แล้ว ก็เป็นการยากที่มัคคุเทศก์จะนำทางไปสู่สุคติได้โดยง่าย มีเรื่องเล่ากันอยู่แพร่หลายว่าโยมผู้หญิงคนหนึ่ง มีปกติชอบหาหอยโข่งขาย อยู่มาจนแก่ใกล้จะตาย มีผู้บอกทางสวรรค์ให้ว่า อาระหัง อาระหัง แกกลับพูดตามว่าเป็น อาละห้อย อาละห้อย ไป ลูกๆก็ได้ฟังแล้วก็สลดใจ อีกรายหนึ่งชอบฆ่าสัตว์เป็นประจำ เวลาใกล้ตายมีผู้บอกให้นึกถึงพระอรหัง แกกลับย้อนถามมาว่า พระมีหางด้วยเหรอ เป็นงั้นไปอีก จุดใหญ่ใจความของเรื่องทั้งหมดก็คือ ต้องการจะให้ผู้ที่ตายนั้นมีสติเป็นข้อใหญ่ สตินั้นสำคัญไฉน ถ้าจะพรรณนาคุณ ของสติให้ครบถ้วนกระบวนความ 3 วัน 3 คืนก็คงไม่จบ เอากันเพียงแต่ย่อๆว่า ความสุขอยู่ไม่ไกลถ้าใจมีสติ เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปแล้วว่า คนบ้าก็คือคนไม่มีสติขาดสติ คนเราส่วนมากทุกวันนี้ที่ยังพูดจากันรู้เรื่อง ก็เพราะมีสติอยู่บ้างในบางเวลา แม้ว่าการขาดสติจะทำให้เกิดความเสียหาย แก่เราท่านๆอยู่เสมอ คนส่วนมากก็ยังไม่คิดจะฝึกสติ ให้มีอยู่ตลอด โดยอ้างอย่างง่ายๆเป็น แบบขอไปทีว่า ทำไม่ได้หรือไม่มีเวลาทำเป็นต้น เป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลสมควรเพราะอะไร ก็เพราะว่าการฝึกสตินั้น ให้อยู่กับเนื้อกับตัวนั้น เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นเอง ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไร ทำเวลาไหนที่ไหนก็ได้ มีแต่คุณไม่มีโทษเลย ที่สำคัญก็คือ เราสามารถเอามาประยุกต์เข้ากับงานประจำวันได้ทุกชนิด ไม่เชื่อไม่ว่าแต่อยากให้ลองทำดูบ่อยๆ คิดดูง่ายๆนะครับ ก่อนที่เราจะออกจากบ้านตอนใส่กุญแจบ้าน ถ้าเรามีสติกำกับไปด้วยในขณะนั้นว่า ใส่หนอ ใส่หนอ เมื่อเราจากไปแล้ว จะมีการสงสัยว่าเราใส่กุญแจบ้านหรือเปล่า บางคนก้าวขึ้นรถเมล์อยู่แล้ว จะก้าวขึ้นรถเมล์อยู่แล้วก็สงสัยว่า ปิดประตูบ้านดีหรือยังน้อ ดีไม่ดีก้าวพลาดตกรถเมล์ได้ บางทีไปถึงที่ทำงานแล้ว ก็ยังสงสัยว่าใส่กุญแจบ้านหรือยัง ใจหนึ่งก็ว่าใส่ อีกใจหนึ่งก็เกิดความไม่แน่ใจ การทำงานก็ตกตก หล่นหล่น ใจปั้มปั้มเป๋อเป๋อได้หน้าลืมหลัง อารมณ์หงุดหงิดเป็นห่วงบ้าน พลอยทำให้อารมณ์เสียง่ายโกรธง่ายเป็นต้น นี่ยกตัวอย่างเพียงนิดเดียวก็เห็นโทษมากมายถึงเพียงนี้ ท่านยังมองไม่เห็นโทษของการขาดสติอยู่อีกเหรอ การฝึกสติให้อยู่กับเนื้อกับตัวนั้น ไม่เป็นสิ่งเหลือวิสัย ลองบทฝึกง่ายๆกันก่อนเป็นไงครับ คือเวลาเดินตั้งสติไว้ที่เท้าเคลื่อนไหว เมื่อเท้าขวาย่าง ก็นึกตามในใจว่าขวา และเมื่อเท้าซ้ายย่าง ก็นึกตามในใจว่าซ้าย และไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ให้มีสติตามอาการเคลื่อนไหวของอิริยาบถต่างๆไปเรื่อยๆ เมื่อหายใจเข้า ก็ให้รู้อาการที่ท้องพอง เมื่อหายใจออก ก็ให้รู้อาการว่าท้องยุบ จากที่เรามีสติเข้าไปรู้อาการนั้นๆ เป็นการฝึกสติ ซึ่งไม่เป็นการเสียเวลาการทำงานอยู่เลย